ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งพี่น้อง ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบสองเมษายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่สามเก้า สี่สามสองครับเลขล่างก็ออกเก้าสี่พี่น้อง ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมา ครับ อาจารย์ให้มาบนล่างวิ่งลูดเก้ากับสี่เน้นที่เก้า มาเก้าสี่น้ำกันเลยพี่น้อง ครับชุดวิ่งกับสี่ห้าเจ็ดเก้าสาม แต่ว่าอาจารย์จับคู่หลุดนะพี่น้องเก้าสามเก้าห้า <laughs> พอเก้าสี่เลขกันมาน้ำกัน ก็ได้จับคู่หลุด เอามื้อนี้พ่อเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ วันศุกร์ที่สิบเก้า ลาวพัฒนาอาจารย์ หรือว่าอเมงอาจารย์เหม่งพี่น้อง สี่กับห้านะครับ ครับ ชุดวินพี่น้อง สองสี่แปดเก้าหนึ่ง ครับนี่คือชุดวินพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้กับบ่หลายหางนะพี่น้อง สี่แปด สองแปด แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ ครับอาจารย์เน้นสองหางพี่น้อง เน้นที่สี่แปด เก้าหนึ่งนะครับ เก้า เก้าแปดสี่ สี่เก้าหนึ่ง ครับแถมเลขสี่ตัวน้ำพี่น้อง ครับเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อลาวพัฒนา วันศุกร์ที่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งนะครับ บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่นะครับ ชุดวิ่งก็มีสอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง นะครับอาจารย์เพิ่นเน้นในที่สี่ แปด สอง แปด แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งครับเน้นที่พอแต้มท่าสี่ไปนะสี่ แปดกับเก้า หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขสามตัวกับเก้า แปด สี่ สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด สี่ครับตัวเน้นนะครับเนาะ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับมาน้ำกันครับก็ระวังไว้นะครับเนาะสี่ห้า นะครับ ครับพ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆอีก ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำพี่น้อง ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม